แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาในป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก DAIWA TATULA CT หนึ่งร้อย XS นะครับ รอบ แปดจุดหนึ่ง นะครับ รอบสูงมากนะครับ แปดจุดหนึ่ง ตอนนี้รู้สึกว่าจะมี สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ค่อยได้ตามรอกใหม่ๆเท่าไหร่นะครับ นะ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยนะครับ เนียนเลยนะครับ เนียนมากนะครับ มีรอยตรงนี้นะครับ เป็นรอยขีดหนึ่งรอยแค่นั้นเองนะครับ ผิวๆนะครับ ผิวๆนะครับ มองเห็นไหมมองยากนิดนึงนะครับ นะ รอกหมุนลื่นปกติเลยนะครับ ปกติเลยนะครับ ไม่ขึ้นมือนะฮะ ไม่ขึ้นมือใช้งานได้ปกตินะครับผม เนียนๆเลยครับ ไม่ขึ้นมือนะฮะ ลื่นมากนะครับผม เบรกโอเคเลยนะ แน่นเนียนนะครับ ไม่มีกระเด้านะครับ และก็อย่างหนึ่งมีเหยื่อ มีกบนะครับ ตีนเตะแถมให้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับผม แถมให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นรอกฝากขายนะครับ ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าเป็นรอกฝากขายนะฮะ ราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวจะเปิดชุดนี้ให้ดูนะครับ ระบบหน่วงอ่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับ หน่วงแม่เหล็ก ใสๆเลยนะ นะฮะ ดูชุดสปูลนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะฮะ ไม่มีริ้วรอยนะครับผม นะ นี่ ฝั่งนี้นะครับ สวยนะครับ สวย พร้อมใช้งานเลยครับ ตัวนี้ไม่มีกล่องนะครับ มีแค่ตัวรอกกับเหยื่อเหยื่อปลอมอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่จะแถมให้นะครับ หน่วงก็ตั้งง่ายมากตรงนี้นะครับ ตั้งง่ายมากนะครับ เป็นหน่วงแม่เหล็ก เล่นง่ายนะครับ ของไดว่าแล้วก็ตัวนี้นะครับ เวลาจะเปิดจริงๆก็ใช้เหรียญบาทนะครับ ไขอีกทีนึงนะฮะ นะฮะ อัดให้มันแน่นตึงๆมือนิดหน่อยก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับผม สภาพสวยลื่นๆเลยครับผมพร้อมใช้งานครับตัวนี้